ฮัลโหลโป้งโป้งสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับจ้าวฝูในตอนที่แล้วจ้าวฝูได้นำกองกำลังทหารไปสู้รบอยู่ภายใต้รอยแยกข้างล่าง และเมื่อสิ้นสุดเส้นทางจ้าวฝูได้ค้นพบค่ายกลสกัดกลั่นสวรรค์ปฐพี มันคือหนึ่งใน6เวทมนต์ข่ายเวทมนต์ท้าทายสวรรค์อันยิ่งใหญ่ซึ่งมันสามารถกลั่นได้ทุกสิ่งและสกัดพลังงานต้นกำเนิดของมันเองได้แน่นอนว่าเส้นทางที่นำมาค่ายกลสกัดกลั่นสวรรค์ปฐพีนี้มีเป็นพันๆเส้นทางซึ่งไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามีกี่กลุ่มหรือกลุ่มไหนที่ค้นพบเส้นทางมายังค่ายกลสกัดกลั่นสวรรค์ปฐพีนี้ดังนั้นจ้าวฝูจึงสั่งให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและไม่ต้องเดาเลยว่าหลังจากที่จ้าวฝูนำกองกำลังของเขามายังค่ายกลสกัดกลั่นสวรรค์ปฐพีนี้แล้วเขาได้รับสิ่งของอุปกรณ์หรือแม้แต่อาวุธเป็นจำนวนมากเมื่อจ้าวฝูกลับขึ้นมายังพื้นดินแล้วเขาก็ได้รับการรายงานจากหลี่ซือที่ทำให้รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยหลี่ซือได้รายงานว่ามีเผ่าคนแคระเทาได้เข้ามาขอให้คำมั่นสัญญาจะมอบความจงรักภักดีแก่จ้าวฝู สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าหมู่บ้านคนแคระเทาที่อยู่ห่างออกไปจากหมู่บ้านฉินประมาณ100กิโลเมตรได้ถูกเผ่าพันธุ์ออกโจมตีจนไม่เหลือซากที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็มีแค่ประมาณ30กว่าคนที่สามารถหลบหนีออกมาได้อีกทั้งประชากรออกที่เข้าโจมตีหมู่บ้านคนแคระเทาก็มีกว่า 5,000 ตัวแน่นอนว่าเป็นอันตรายอย่างมากกับหมู่บ้านต้าฉินดังนั้นจ้าวฝูจึงได้นำตัวไปฉีและคนอื่นๆมาหารือเกี่ยวกับเรื่องของออกเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงเชิญรับฟังได้เลยค่ะ จ้าวฝูตอนที่ 33 วิวัฒนาการผ่านการฆ่าฟัน หมู่บ้านออกนั้นมีออกอยู่ 5,000 ตัวซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของหมู่บ้านต้าฉินและเป็นไปได้ว่าจะเป็นหมู่บ้านระดับสูงหลังจากพูดคุยกับไปฉีและคนอื่นๆแล้วจ้าวฝูก็ตัดสินใจว่าในตอนนี้มันจะเป็นการดีที่สุดที่จะหลีกเลี่ยงพวกมันดังนั้นจ้าวฝูจึงตัดสินใจที่จะไม่สำรวจทางทิศเหนือเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับพวกออก ในเวลาเดียวกันเขาก็สั่งให้ทุกคนในหมู่บ้านเพิ่มการป้องกันและความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น กลับมาที่เผ่าพันธุ์คนแคระคนเหล่านี้จะรู้จักการหลอมสร้างโดยธรรมชาติและมีพรสวรรค์ในด้านนี้อยู่แล้วแม้ว่าพวกมันจะเป็นคนแคระเทาแต่พวกมันก็มีทักษะการหลอมสร้างและความช่วยเหลือจากคนแคระเทาก็ทำให้ลดภาระของหวางต้าหูไปมากซึ่งตอนนี้จ้าวฝูจะสามารถผลิตอุปกรณ์ได้เป็นจำนวนมากแล้ว จ้าวฝูได้ทำการจัดการเรื่องการซ่อมแซมโล่ของนักรบกอบบินทั้ง10ตัวก่อนเป็นอันดับแรกหลังจากนั้นเขาก็นำตาประทับคำสั่งออกมาและปลดปล่อยทหารม้าโครงกระดูกทั้ง10ตัว สิ่งนี้ทำให้เกิดเสียงร้องด้วยความตกใจและความหวาดกลัวเป็นจำนวนมาก จ้าวฝูจึงรีบอธิบายว่าทหารม้าโครงกระดูกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านเรา จ้าวฝูวางแผนที่จะสร้างชุดเกราะชุดใหม่ให้กับทหารม้าโครงกระดูกเพื่อเพิ่มการป้องกันของพวกมัน โดยปกติทหารม้าโครงกระดูกทรงพลังมากอยู่แล้วและถ้าทหารม้าโครงกระดูกมีชุดเกราะเต็มยศแม้แต่จ้าวฝูก็คงจะไม่สามารถสังหารพวกมันได้อย่างง่ายๆ ทันใดนั้นเองชาวบ้านหนึ่งคนที่อยู่ในกลุ่มสอดแนมก็ได้เข้ามารายงาน ฝ่าบาทพวกเราค้นพบหมู่บ้านกอบบินหนึ่งแห่งที่อยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันตก12กิโลเมตร ในช่วงเวลานี้จ้าวฝูต้องการจะทดสอบไอเดียของเขาที่มีต่อด้านล่างของรอยแยกดังนั้นเขาจึงพาทหาร300คนมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันตกของหมู่บ้านต้าฉิน หมู่บ้านกอบบินแห่งนี้คล้ายกับหมู่บ้านของโลกและมีกอบบินอยู่ราวๆ300ตัวจาก300ตัวนั้นมีเพียง200ตัวที่สามารถต่อสู้ได้การป้องกันโดยรอบของหมู่บ้านค่อนข้างอ่อนแออีกด้วย ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็เริ่มตกดินลงแล้วซึ่งเป็นเวลาที่กอบบินกำลังกลับมาจากการล่าสัตว์ จ้าวฝูได้แบ่งทหารของเขาออกเป็น4กลุ่มในทันทีและดักซุ่มโจมตีพวกกอบบินพวกเขาฆ่ากอบบินทั้ง4กลุ่มทำให้หมู่บ้านกอบบินเสียชาวบ้านไปจำนวน160ตัวในตอนนั้นพวกกอบบินยังไม่ได้ตรวจพบอะไรมันกำลังจะมืดแล้วและพวกมันก็กำลังรอให้ทีมล่าสัตว์นำอาหารกลับมา อย่างไรก็ตามพวกมันก็ต้องรู้สึกผิดหวังไม่มีกอบบินตัวไหนที่กลับมาเลยแต่กลับเป็นลูกศรไฟที่เริ่มยิงเข้าใส่หมู่บ้านแล้วก็สังหารกอบบินไปเป็นจำนวนมากทั้งยังทำให้สิ่งปลูกสร้างของพวกมันลุกไหม้ด้วย หลังจากนั้นสักครู่ในที่สุดกอบบินก็ตระหนักได้ว่าศัตรูโจมตีและพวกมันได้รวบรวมกองกำลังของพวกมันแล้วก็วิ่งออกมาจากหมู่บ้าน เมื่อจ้าวฝูเห็นว่ามีกอบบินไม่ถึง100ตัวที่วิ่งออกมาเขาก็อัญเชิญทหารม้าโครงกระดูกทั้ง10ตัวและพาทหารส่วนที่เหลือเข้ารับการโจมตี ทหารม้าโครงกระดูกกระทุ้งม้าของตนเอง ม้าโครงกระดูกได้ควบเข้าใส่กอบบินและหลังจากที่กอบบินเห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของทหารม้าโครงกระดูกทั้ง10ตัวพวกมันก็เริ่มหวาดกลัวขึ้นมาอย่างไรก็ตามพวกมันได้รวบรวมความกล้าหาญทั้งหมดและพุ่งเข้าไปข้างหน้าต่อ แควกแควกแควก ทหารโครงกระดูกได้แทงกอบบินและทะลวงหน้าอกของศัตรูส่งผลให้เลือดสาดกระเซ็นขึ้นไปในอากาศ ทหารม้าโครงกระดูกทั้ง10ตัวเปรียบเสมือนใบมีดอันแหลมคมที่แทงเข้าไปในกองกำลังกอบบินพวกมันพุ่งทะยานผ่านกอบบินทั้งหมดโดยไม่สามารถหยุดยั้งได้และแบ่งกอบบินออกเป็น2กลุ่มนี่คือพลังของทหารม้าล่ะ ต่อจากนั้นผู้ใช้โล่และทหารราบของจ้าวฝูก็พุ่งเข้าไปและเริ่มต่อสู้ระยะประชิดกับพวกกอบบินพวกกอบบินไม่ได้มีโอกาสใดๆเลยพวกมันมีจำนวนน้อยกว่าตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วและก็ถูกความหวาดกลัวที่มีต่อทหารม้าโครงกระดูกทำให้ขวัญและกำลังใจของพวกมันลดลงไปเป็นอย่างมากจ้าวฝูได้ตัดสินใจว่ามันน่าจะเกินพอแล้วแล้วก็บอกให้ผู้อาวุโสโลกโน้มน้าวให้กับพวกกอบบินยอมจำนนซะ ไม่น่าแปลกใจที่หมู่บ้านกอบบินเลือกที่จะยอมจำนน ตอนนี้เหลือกอบบินอยู่เพียง30ตัวเท่านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์หรือเด็ก และเหลือเพียงแค่10กว่าคนที่สามารถต่อสู้ได้ พวกมันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากการยอมจำนน จ้าวฝูมองไปที่ทหารม้าโครงกระดูกทั้ง10ตัว หลังจากการต่อสู้จบลง พวกมันก็ยืนอยู่ข้างๆซากศพของกอบบิน และสายธารของออร่าสีเทาได้เริ่มไหลออกมาจากซากศพเข้ามาสู่ทหารม้าโครงกระดูก ต่อจากนั้นเพลิงวิญญาณภายในศีรษะของทหารม้าโครงกระดูกก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้น พวกมันสามารถวิวัฒนาการผ่านการฆ่าฟันได้ จ้าวฝูพึมพำกับตัวเองด้วยความประหลาดใจ จ้าวฝูไม่ได้ถือสาอะไรกับเรื่องนี้ ถึงอย่างไรการที่สามารถวิวัฒนาการผ่านการฆ่าฟันได้ก็เป็นประโยชน์สำหรับเขา หลังจากนั้นจ้าวฝูก็ไปที่โถงของหมู่บ้านเพื่อพิชิตหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วก็เลือกทำการย้าย เขาได้รับการประกาศจากระบบที่บอกว่าเขาได้รับคะแนนความสำเร็จ50แต้ม และหมู่บ้านต้าฉินก็ได้รับค่าประสบการณ์อีก201แต้ม จากนั้นเขาก็นำศพของกอบบินบางส่วนกลับไปยังหมู่บ้านต้าฉินด้วย ภายหลังจ้าวฝูก็นำคนบางส่วนไปที่แท่นบูชาที่มีโครงกระดูกอยู่ เพื่อทดสอบไอเดียของเขา เขาวางศพของกอบบินหนึ่งตัวไว้ภายในค่ายกลก่อนที่จะเปิดใช้งานมัน เมื่อค่ายกลถูกเปิดใช้งานลำแสงก็พุ่งออกมาจากมัน ในขณะที่พลังงานไร้รูปร่างได้ยกซากศพกอบบินขึ้นสูงในอากาศ เลือดและเนื้อของกอบบินดูเหมือนจะละลาย แต่พวกมันก็ไม่ได้ตกลงมาที่แท่นบูชาเลย กลับกันพวกมันลอยไปทางหัวของมัน จากนั้นศพของกอบบินก็กลายเป็นโครงกระดูก ในขณะที่ลูกแก้วแสงโลหิตได้ลอยอยู่ตรงกลางหน้าผากของมัน ค่ายกลเวทมนต์หยุดลง และโครงกระดูกก็ร่อนลงบนพื้น ในขณะที่ลูกแก้วแสงโลหิตได้ลอยอยู่ในอากาศ จ้าวฝูเดินเข้าไปและมองไปที่ข้อมูลของมัน แม้ว่าจะด้วยบุคลิกของเขา แต่เขาก็ยังอดหัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดังไม่ได้ มาดูกันว่าใครจะสามารถหยุดความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรต้าฉินได้ ลูกแก้วระดับ F รายละเอียด พลังงานต้นกำเนิดของดวงวิญญาณจากสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งที่เคยมีชีวิตมาก่อน หลังจากใช้ลูกแก้ว คนผู้นั้นจะสามารถเลื่อนระดับเป็นระดับ F ได้ แม้ว่าจ้าวฝูจะรู้ว่ามันเป็นค่ายกลสำหรับการสกัดซากศพ แต่จ้าวฝูก็ไม่คาดคิดว่ามันจะสร้างลูกแก้วแสงเช่นนี้ขึ้นมาได้ มันสามารถเปลี่ยนระดับของผู้คนได้จริงๆ แน่นอนว่ามันก็ไม่สำคัญหรอกว่าลูกแก้วนี้จะเป็นลูกแก้วระดับ F หากเขาได้รับซากศพระดับสูงจากสิ่งมีชีวิตระดับ S SS หรือ SSS ลูกแก้วแสงที่สกัดจากพวกมันก็จะสามารถเพิ่มระดับของผู้คนได้สูงยิ่งขึ้น ในตอนนี้การบ่มเพาะยังไม่สำคัญมากนัก อนาคตจะถูกตัดสินโดยทหารที่มีระดับการบ่มเพาะที่สูง และหากทหารของเขามีระดับสูงกว่า ความเร็วในการบ่มเพาะของพวกเขาก็จะย่อมสูงขึ้นไปด้วย มันคืออะไรกันฝ่าบาท ไปชี้ถามขึ้นมาด้วยความสงสัย เขาแทบจะไม่เคยเห็นจ้าวฝูเป็นเช่นนี้มาก่อน และมันก็แปลกสำหรับเขามาก จ้าวฝูส่งลูกแก้วให้กับไปฉี และหลังจากที่มองไปที่มัน ไปฉีก็พูดออกมาด้วยความตกใจ มีสิ่งที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้อยู่ในโลกด้วยหรือนี่ จ้าวฝูพยักหน้า หลังจากคิดย้อนกลับไปถึงรายละเอียดของค่ายกลสกัดกลั่นสวรรค์ปฐพีแล้ว ซึ่งบอกว่ามันคือหนึ่งในค่ายกลท้าทายสวรรค์อันยิ่งใหญ่แล้ว เขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าอีก5อันที่เหลือเป็นอย่างไร ฝ่าบาท การได้รับค่ายกลท้าทายสวรรค์เช่นนี้มา คือมหาโชคของต้าฉิน เมื่อคิดถึงอนาคตของต้าฉิน ไปฉีก็แสดงความยินดีกับจ้าวฝู ในขณะที่เขาประสานมือไว้ด้วย เอาล่ะ จ้าวฝูกล่าว ในตอนนี้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดของเรา ดังนั้นพวกเราควรดำเนินการปกป้องมัน หลังจากนั้นไปฉีก็ได้นำคน 400 คนมาปิดกั้นเส้นทางเดินอื่นๆ จ้าวฝูเองก็ไม่รู้ว่าทางเดินอื่นนั้นนำไปสู่ที่ใดได้บ้าง ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจปิดกั้นพวกมันไว้ก่อน แล้วค่อยมาตรวจสอบทีละเส้นทางในภายหลัง นั่นคืองานหลักในอีก 2-3 วันข้างหน้า หลังจากจัดการกับเรื่องทั้งหมดแล้ว จ้าวฝูเองก็ออกมาจากโลกจุติสวรรค์ และอ่านฟอรัมเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าโลกทั้งใบได้เริ่มตกลงสู่ความสับสนวุ่นวาย ประเทศ ความเชื่อ และเผ่าพันธุ์ต่างก็เริ่มปะทะกันอย่างรุนแรง จ้าวฝูตอนที่ 34 เมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ ในตอนนี้ชายแดนของประเทศจีนทั้งหมดได้คุกรุ่นไปด้วยสงคราม ทางด้านเหนือคือจักรวรรดิรัสเซียที่จ้องมองประเทศจีนราวกับเสือกำลังเฝ้ามองเหยื่อของมัน และด้านใต้ก็เป็นกองกำลังอันหลากหลายจากเวียดนาม สำหรับทางด้านซ้ายนั้นเป็นชนชาติและจักรวรรดิจากทางฝั่งอินเดียถึง 23 แห่ง และทางด้านขวาก็มีการปลุกปั่นจากโคกุยอ แพ็กเจ และชิลา นอกจากนี้ยังมีหุบเขาโอดะศักดิ์สิทธิ์ที่นำโดยลูกหลานของโอดะโนบุนางะ จักรวรรดิโรมันโบราณเองก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาแล้ว และสันตสำนักก็ได้เริ่มสร้างกองทัพครูเสดเพื่อจุดประสงค์ด้านการฟื้นฟูศาสนา ทางฝั่งตะวันตกว่ากันว่าลูกหลานของกษัตริย์อาเธอร์เพนดรากอน ทีน่าเพนดรากอน ได้รับดาบเอ็กซ์คาลิเบอร์มาแล้ว ในเวลาเดียวกัน ลูกหลานของฟาโรห์โบราณก็ได้เริ่มเรืองอำนาจขึ้น และยังมีชนเผ่าอีกมากมายที่เริ่มพัฒนา ทั่วทั้งโลกจุติสวรรค์ดูเหมือนจะตกลงสู่ความโกลาหล และข้อผูกมัดต่างๆก็เริ่มจะน้อยลงทุกที เพราะแต่ละประเทศ แต่ละศาสนา และแต่ละวัฒนธรรมล้วนแตกต่างกัน ฝ่ายต่างๆจึงเริ่มต้นสงครามต่อกัน การต่อสู้ที่รุนแรงที่สุดก็คือ การต่อสู้ในเมืองที่มีอาณาเขตติดต่อกับหลายประเทศ และเลือดก็ได้เริ่มย้อมผืนดินในพื้นที่เหล่านั้นให้กลายเป็นสีแดง แน่นอนว่าสถานที่ที่วุ่นวายที่สุดก็คือประเทศจีน จีนเป็นมหาอำนาจทางฝั่งตะวันออกมาอยู่เสมอ และในประวัติศาสตร์ก็ได้รุกรานหลายๆประเทศ ด้วยเหตุนี้จีนจึงได้รับการสอดแนมโดยผู้คนจากหลากหลายประเทศ และก็มีชายแดนติดกับประเทศอื่นมากมาย ทำให้ความขัดแย้งคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จ้าวฝูอ่านหัวข้ออื่นๆอีกจำนวนหนึ่ง ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวจีนที่อาศัยอยู่ใกล้กับชายแดน ซึ่งต่างพากันได้รับความอัปยศในหลากหลายวิถีทาง หลายๆ คนในโลกแห่งความเป็นจริงได้สร้างหัวข้อเยาะเย้ยถึงความไร้พลังของชาวจีน ทำให้ความตึงเครียดในโลกแห่งความเป็นจริงเพิ่มสูงตามขึ้นไปด้วย เรื่องนี้ทำให้ผู้ที่ได้รับมรดกชาวจีนหลายคนโกรธมาก ผู้ที่ได้รับมรดกแห่งแคว้นเจ้า เจ้าหยาง ซึ่งวางรากฐานอยู่ใกล้กับชายแดน เขารวบรวมชาวจีนทุกคนในพื้นที่ และเข่นฆ่าชาวบ้านหมู่บ้านศัตรู10 แห่ง ซึ่งทำให้ได้รับชื่อเสียงและเกียรติยศมาเป็นจำนวนมาก นั่นคือสถานการณ์ณเขตชายแดน แผ่นดินเต็มไปด้วยการสังหารและความมืด ก่อนที่ทุกอย่างจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ โลกก็ตกลงสู่ความสับสนวุ่นวาย ถ้าในตอนนี้มันเป็นซะแบบนี้แล้ว ในอนาคตมันจะเป็นเช่นไรกัน จ้าวฝูตัดสินใจกลับเข้าไปยังโลกจุติสวรรค์และใช้เวลาอีกหลายวันเพื่อปิดกั้นเส้นทางเดินอื่นๆที่มายังพื้นที่ที่เต็มไปด้วยโครงกระดูก อย่างไรก็ตาม เขาก็ได้เปิดให้มีเส้นทางสำรวจไว้บ้างบางส่วน ในเวลาเดียวกันจ้าวฝูได้สั่งให้ทหารของเขาดำเนินการลาดตระเวนอยู่รอบๆหมู่บ้านต้าฉิน หากพวกเขาสามารถหาหมู่บ้านอื่นๆได้จ้าวฝูจะกลืนกินพวกนั้นเพื่อเพิ่มจำนวนคนที่เขามี นี่เป็นสิ่งที่จ้าวฝูต้องทำ การคุกคามของออก 5,000 ตัวเป็นเรื่องที่ใหญ่ยิ่งเกินไป และถ้าพวกเขาโชคร้ายพอที่จะถูกค้นพบ พวกเขาจะไม่มีโอกาสต้านทานพวกมันได้เลย จ้าวฝูได้ไปที่ห้องค้นคว้า เขาไม่เคยได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับช่องทางการ teleport เลย ดังนั้นเขาจึงวางแผนที่จะพักเรื่องนี้ไว้ก่อน เพื่อบอกให้บัณฑิตของเขาเริ่มค้นคว้าเกี่ยวกับทักษะที่ทำให้เขาได้เห็นระดับของซากศพ ผู้นำหรือลอร์ดสามารถดูระดับของผู้ใต้บังคับบัญชาของตนเองได้เท่านั้น ดังนั้นทักษะดังกล่าวจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับจ้าวฝูในตอนนี้ที่มีค่ายกลสกัดกลั่นสวรรค์ปฐพี ในขณะที่จ้าวฝูเดินเข้าไปในห้องค้นคว้า ไปฉานก็เดินเข้ามาหาเขาด้วยใบหน้าแห่งความยินดี ในขณะที่เขารายงานว่า ฝ่าบาท พวกเราค้นคว้าเกี่ยวกับช่องทางการ teleport สำเร็จแล้ว เรื่องนี้ได้สร้างความประหลาดใจปนยินดีให้กับจ้าวฝูเป็นอย่างมาก ต่อจากนั้นเขาจึงสั่งให้คนบางส่วนสร้างช่องทางการ teleport ไว้ที่ข้างๆหมู่บ้านต้าฉินในทันที สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นก็คือช่องทางของการ teleport ขั้นต้น และมันสามารถเคลื่อนย้ายคนได้ครั้งละ 2-3 คน และเพื่อที่จะสร้างช่องทางการ teleport ระดับสูง บัณฑิตจำเป็นจะต้องค้นคว้าให้มากกว่านี้ แต่สำหรับจ้าวฝูช่องทางการ teleport นี้ก็เพียงพอแล้วจ้าวฝูจึงสั่งให้บัณฑิตของเขาไปเริ่มค้นคว้าทักษะที่ทำให้จ้าวฝูเห็นระดับของซากศพแทน ตอนนี้พวกเขาก็มีช่องทางการ teleport แล้วจ้าวฝูจึงได้ทำตามความคิดของตนเอง และตัดสินใจที่จะไปดูเมืองหลัก หลังจากที่ช่องทางการ teleport เสร็จสมบูรณ์ มันก็สามารถเชื่อมต่อกับช่องทางการ teleport ของเมืองหลัก และพาจ้าวฝูไปที่นั่นได้โดยตรง จ้าวฝูเรียกไปฉีเข้ามา แล้วก็นำเงิน 236 เหรียญเงินที่เก็บไว้ พร้อมกับอาวุธระดับคามอีกจำนวนหนึ่งไปด้วย เขาเอาอาวุธระดับคามไปด้วยเพื่อทำให้มั่นใจว่าเขาสามารถซื้อสิ่งที่ตนต้องการได้ จ้าวฝูและไปฉียืนอยู่บนช่องทางของการ teleport และเมื่อจ้าวฝูยื่นมือออกมา เขาก็เห็นชื่อ เมืองแสงศักดิ์สิทธิ์ ป่าทหาร และเมืองพฤกษาปีศาจ จ้าวฝูคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทันใดนั้นไปฉีและเขาก็ได้สวมใส่ผ้าคลุมสีดำกันทั้งคู่ เพื่อปกปิดตัวตนของตนเอง จ้าวฝูไม่อยากให้ลักษณะและตัวตนของเขาถูกเปิดเผยสำหรับที่ที่พวกเขากำลังจะไปกันนั้นจ้าวฝูได้คิดถึงอันเดสที่ทางเดิน ดังนั้นเขาจึงเลือกเมืองศักดิ์สิทธิ์แทน หลังจากความรู้สึกอันวิงเวียนได้กวาดเข้าใส่พวกเขาแล้วจ้าวฝูและไปฉีก็มาถึงณเวทีที่ใหญ่มากๆ มันมีหน้าไม้หนักถูกติดตั้งไว้ใกล้ๆ และมีทหารหลายคนยืนเฝ้าอยู่ เมื่อใดก็ตามที่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาจะปิดช่องทางการ teleport ในทันที แล้วก็สังหารศัตรูที่เข้ามา จ้าวฝูมองไปรอบๆอย่างลวกๆ ก่อนที่พวกเขาจะเดินไปที่ถนนใหญ่ ถนนค่อนข้างกว้างและเต็มไปด้วยร้านค้า มีคนมากมายอยู่บนถนน และมันก็คึกคักไปด้วยกิจกรรมต่างๆ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ผู้เล่นคนนั้นมีแผงเพื่อขายอุปกรณ์สวมใส่ และทักษะต่างๆเป็นของตนเอง ส่วนใหญ่ก็ดูค่อนข้างธรรมดา จ้าวฝูมองไปรอบๆด้วยความสนใจ เพราะเขาไม่ได้วางแผนอะไรไว้ เขาแค่อยากจะมองไปรอบๆเมืองแห่งนี้ก็เท่านั้น ในขณะที่เขาเดินไปตามถนน จ้าวฝูก็ตระหนักได้ว่าเมืองแสงศักดิ์สิทธิ์นั้นใหญ่โตเพียงไหน มันสามารถเทียบเคียงได้กับเมืองใหญ่ๆในยุคโบราณ และมันก็สามารถรองรับผู้คนได้มากกว่า1 ล้านคนได้อย่างง่ายๆ การเดินไปรอบๆเมืองแห่งนี้นั้น คงต้องใช้เวลาหลายวันกันเลยทีเดียว ในไม่ช้า จ้าวฝูและไปฉีก็มาถึงจุดศูนย์กลางของภารกิจ มีแผ่นศิลาหินอยู่บริเวณนั้น 5 อัน ซึ่งมีความสูง 4 เมตร กว้าง 2 เมตร จากซ้ายไปขวา พวกมันแสดงถึงระดับของภารกิจที่แตกต่างกัน ซึ่งแยกออกเป็นง่าย ธรรมดา ยาก ฝันร้าย และนรก ภารกิจระดับง่ายมักจะเป็นการช่วยเหลือผู้คนได้งานง่ายๆ อย่างเช่น การหาวัตถุดิบธรรมดาทั่วไป ศิลาหินอันแรกนั้นถูกรายล้อมไปด้วยผู้คนที่มารอภารกิจ ในตอนนี้เงิน1เหรียญทองแดงมีค่าเท่ากับ10 ดอลลาร์ และเพียงแค่การทำภารกิจไม่กี่อันให้สำเร็จก็ดีกว่าค่าจ้างตามปกติแล้ว ดังนั้นคนมากมายจึงถูกดึงดูดเวลาส่วนใหญ่ของพวกเขาให้อยู่ในโลกจุติสวรรค์ ศิลาหินอันที่2เป็นศิลาหินภารกิจระดับธรรมดา และมันก็มีคนอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกัน ทำให้มันเป็นไปไม่ได้ที่จ้าวฝูจะแทรกตัวเข้าไป ศิลาหินอันที่3ก็คือศิลาหินภารกิจระดับฝันร้าย บริเวณนี้มีคนอยู่น้อยลง เพราะภารกิจส่วนมากจะเกี่ยวข้องกับการสังหารผู้นำของต่างเผ่า หรือไม่ก็เป็นการค้นหาวัตถุดิบหายาก จ้าวฝูเดินไปที่ศิลาหินอันที่4 ศิลาหินภารกิจระดับนรก และมองไปที่ภารกิจเพื่อสนองความสงสัยของตนเอง สังหารมังกรมหันตภัยปีศาจหกตา รายละเอียดภารกิจ มังกรมหันตภัยปีศาจหกตา คือสิ่งมีชีวิตระดับหลอด ที่อาศัยอยู่ในส่วนลึกที่สุดของป่าแห่งความพรั่นพรึง ความแข็งแกร่งของมันน่าสะพรึงกลัวมาก จนมันสามารถทำให้ผู้คนตกลงสู่ความสิ้นหวังได้ รางวัล คะแนนความดีความชอบ 100,000 แต้ม และอุปกรณ์สวมใส่ระดับตำนาน1ชิ้น ภารกิจที่ 2 สังหารออกคากิ รายละเอียดภารกิจ ลอร์ดแห่งเมืองออกเล็กๆที่ต้องการรกรากอยู่ทางตอนเหนือของป่าแห่งความพรั่นพรึง เขาคือผู้สั่งการออกกว่า 40,000 ตัว รางวัล คะแนนความดีความชอบ 50,000 แต้ม และอุปกรณ์สวมใส่ระดับตำนาน1ชิ้น ภารกิจที่ 3 ค้นหาผลไม้ต้นกำเนิดนักบุญ รายละเอียด ผลไม้ต้นกำเนิดนักบุญ ยาสมุนไพรระดับ 7 ที่สามารถรักษาบาดแผลทั้งหมด และเปลี่ยนระดับของคนคนหนึ่งได้ รางวัล คะแนนความดีความชอบ 20,000 แต้ม และอุปกรณ์สวมใส่ระดับทอง1ชิ้น หลังจากมองผ่านภารกิจเหล่านี้ จ้าวฝูก็ตระหนักได้ว่า มังกรมหันตภัยปีศาจหกตา คือบอสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในป่าแห่งความพรั่นพรึง และแม้แต่เมืองหลักทั้งหลายก็ไม่กล้ารุกรานมัน ใครล่ะจะทำภารกิจแบบนี้ได้ ภารกิจที่2ที่ต้องสังหารออกที่ชื่อคากินั้น มันก็ดูเป็นไปไม่ได้เช่นกัน ออก 40,000 ตัวคงไม่นั่งอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไร ในเวลาเดียวกัน จ้าวฝูก็เข้าใจว่าไม่มีเมืองหลักทางตอนเหนือของป่าแห่งความพรั่นพรึงอยู่เลย เพราะมีพวกต่างเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังอยู่ที่นั่น ส่วนภารกิจที่3นั้นขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆ ใครบางคนอาจจะโชคดีเป็นอย่างยิ่ง และตกลงไปในถ้ำที่มีผลไม้ต้นกำเนิดนักบุญอยู่ อย่างไรก็ตาม จ้าวฝูก็ไม่ได้สนใจอะไรภารกิจที่3นัก เพราะไปฉีก็มีอาวุธระดับทองอยู่แล้ว ดังนั้นอาวุธระดับทองจึงไม่ได้ดึงดูดอะไรเขาอีก